สวัสดีครับ พบกับผม อ้วนเกษตรต่างแดนนะครับทำงานที่เกาหลีใต้นะครับ อาทิตย์นี้ เป็นฤดู อาทิตย์นี้ก็วันที่ สิบสาม สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ สองพันยี่สิบ ตอนนี้ก็เป็นฤดูฝนของเกาหลีนะครับ ดูครับน้ำที่ไหลมาจากเขานะครับ อันนี้จะมีคลองเขาทำเป็นทาง เป็นคลองส่งน้ำเล็กๆจากเขานะครับน้อง ขอให้ดูว่า ธรรมชาติบ้านเขาก็ยัง อุดมสมบูรณ์นะครับกว่าบ้านเราเยอะเพราะว่ามีป่าไม้เยอะ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นทางนะครับ เป็นฤดู ชังมานะครับชังมาชอนแล้วคือว่า เป็นฤดู นี่ครับน้องชายมาปลูกฟักทองแล้วข้างๆคลอง สวยนะครับ เป็นฤดู ฝนตกชุกครับเดือนเจ็ดเดือนแปด นะครับ เขาแกทำ คลองส่งน้ำมาจากเขา เพิ่งทำเสร็จแล้งเมื่อกี้นะครับก่อนที่ฝนจะตกนะครับ เดี๋ยวครับ น้ำก็จะเป็นลักษณะไหลมาจากเขานะครับข้างบนโน่นนะครับ น้ำก็สะอาดนะครับน้ำจากภูเขา นะ เป็นแม่น้ำจากภูเขา นี่ก็ตกแค่คืนเดียวนะครับ เพิ่งตกคืนเดียวนะครับเนี่ย พยากรณ์อากาศว่าจะตก สามวันสี่วันนะครับ คงน้ำจะคงจะ ไหลเต็มคลองนี่แหละครับ เพราะน้ำตอนนี้ก็มีอากาศมีลักษณะว่าฝนตกมาบ่อยแล้วก็ ก็จะเริ่มเริ่มอิ่มตัวแล้วนะครับผม นะ นู่นนะครับ นะ ก็จะเป็นคลองธรรมชาติครับ โอ้ ฝนก็เริ่มฝนรินนะครับตอนนี้ นะคลองบ้านเขายังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ น้ำที่อยู่ตาม หลุบหุบเขานะครับตาม แอ่งในเขาก็จะไหลลงมา อย่างนี้นะครับ อันนี้ยังไหลค่อยนะครับถ้า ถ้าฝนตก วันสองวันจะไหลแรงกว่านี้นะครับ เป็นน้ำตกแบบธรรมชาติ เราก็ บ้านเราก็หาดูยากแล้วนะครับ แต่เกาหลีก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เพราะว่า ป่าไม้เขาก็ มีพื้นที่จำกัด ป่าไม้บ้านเขาก็รักษาดีนะครับ ดูครับพี่น้องบรรยากาศ ครับ ภูเขา ดูครับ พาพี่น้องมาดูน้ำตกธรรมชาตินะครับวันนี้ อากาศเย็นสบายครับตอนนี้ตอนบ่าย มาถ่ายให้พี่น้องดูพอดีเอา เอารถขนขี้ เอารถขนขี้ขี้ขี้หมูมาทิ้งนะครับเลยอยู่ข้างๆกันเลย มาถ่ายให้พี่น้องดู นะครับเพิ่งสร้างเสร็จปีนี้ได้ใช้งานเลยเนี่ยอยู่บ้านเราก็ช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะครับจะได้มี ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์เหมือน เกาหลีเขานะครับพี่น้อง รอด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  นี่ครับบรรยากาศ จะเข้าถึงฤดูฝนตกชุกแล้วเนี่ย ถ้าให้น้องเดินดู ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็น้ำก็จะเซาะดินไปหมดนะครับ เถ้าแก่ก็เลยทำเป็นคลอง คลองไหลลงมาให้ ให้ให้ให้ ให้สะดวกขึ้นนะครับ ดูฟักทองครับฝนตกมาก็สวย ฟักทองน้องชายมาปลูกไว้ ครับดู อุดมสมบูรณ์ครับเกาหลี ไหลลงไปนู่นลงไปข้างล่างเป็นคลองส่งน้ำข้างล่างนะครับ ไหลไปเรื่อย ครับ ผมมารถขี้มา ทิ้งขี้ นะ เลยแวะมาถ่ายให้พี่น้องดู นะครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเล็กๆน้อยๆยามที่เราร้อนตอนเย็นก็มา เดินเล่นได้นะครับบริเวณนี้ ก็ใครที่อยากเห็นก็ช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะครับสวัสดีครับ